เคสวันนี้ค่ะเป็นการเติมฟิลเลอร์นะคะบริเวณใบหน้าทั้งใต้ตาและบริเวณริมฝีปากค่ะ สวัสดีค่ะหมออ๊อมค่ะวันนี้อยู่ที่ Treesurang clinic อีกเช่นเดิมนะคะวันนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณครูปลาค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครูปลาชับช้าของเรานะคะเคสวันนี้ค่ะเป็นการเติมฟิลเลอร์นะคะบริเวณใบหน้าทั้งใต้ตาและบริเวณริมฝีปากค่ะ
พูดไม่ค่อยได้เพราะว่ายาชาอยู่นะคะ อันนี้เพิ่งทำเสร็จแบบว่า2 นาทีแล้วก็ถ่ายวิดีโอให้ดูเลยนะคะ
นี
เนียนกริบมากๆคุณหมอมือเบาแล้วก็ไม่มีริ้วรอยอะไรใดๆเลยค่ะ
่ สวยมาก ไม่ช้ำเลยด้วยเนาะของครูปลาเนาะ
ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวมารอดูกันว่าจะสวยหวาน พอ reference คืออยากหวานใจดีฮ่า
ครูปลานะคะก็ reference เรียบร้อยนะคะเรื่องเกี่ยวกับหวานใจดีแล้วทำให้ดู look ละมุนนะคะวันนี้ก็จัดฟิลเลอร์จูวีเดิมไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่ขอบคุณคุณหมอมากเลยค่ะใครอยากมาทำที่นี่นะคะ
ยินดีมากเลยค่ะยินดีมากเลย
Treesurang clinic นะคะลาดพร้าว62 ค่ะ
นี่แอบ tie-in เบาๆนะคะที่ Treesurang clinic นะคะใครสนใจนะคะอยากปรับรูปหน้ากับหมอนะคะคุณหมอเป็นคนประเมินเองทุกเคสนะคะดังนั้นนัดคิวกันเข้ามาเยอะๆนะคะ
บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณแพทย์หญิงด้วยค่ะอาจารย์แพทย์ของเรา
ค่ะขอบคุณค่ะ เย้ขอบคุณค่ะครูปาบ๊ายบายค่ะ
ไปแล้วค่ะทุกคนค่ะ 14 วันสำหรับการทำฟิลเลอร์ที่ปากนะคะ แล้วก็ใต้ตาค่ะ บอกเลยว่าหน้าของเรานะคะ ดูอวบอิ่ม เสมือนว่ากินน้ำวันละ 3-4 ขวดใหญ่ไปเลยนะคะ ดูสิคะเวลายิ้มนะคะ ไม่มีร่องเลย ขอบคุณคุณหมอออมากๆเลยค่ะ ที่ช่วยทำให้ปลาดูสวยขึ้นนะคะ ที่สำคัญค่ะ หน้าเด็กลงมากๆเลยค่ะ รอยต่างๆนะคะ ไม่มีเลย หน้าดูกระชับอ่อนเยาว์มากๆ โดยเฉพาะปาก love มากๆค่ะ เพราะว่ามีความอวบอิ่ม ใสฝอดูใจดี คุณหมอสามารถปรับรูปปากให้ด้วยนะคะ ไม่ว่าอยากจะเป็นเซ็กซี่หรือว่าใจดีหรือว่าอะไรก็แล้วแต่คุณหมอสามารถทำได้มาที่ Treesurang clinic นะคะ คุณหมอออมจัดให้ค่ะ